มิว นิษฐานั่งกินก๋วยเตี๋ยวร้านข้างทางมาในลุคเสื้อยืดชิลๆแต่ก็ดูสวย ถึงแม้ช่วงนี้จะวุ่นกับการเลี้ยงน้องมารินลูกสาวคนแรก แต่คุณแม่มิวก็ไม่พลาดอัปเดตชีวิตผ่านทางอินสตาแกรมให้แฟนคลับได้ติดตามเสมอ ซึ่งล่าสุดใน ไอ จี ส่วนตัวของมิว นิษฐาได้โพสต์ภาพวันสบายๆขณะออกนอกบ้านไปหาอะไรทานกับคุณสามีซึ่งก็ไม่ใช่ร้านหรูหราแต่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางซึ่งคุณแม่มาในชุดเสื้อยืดชิลๆมัดผมรวบเช่นเดียวกับสามีที่ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นพร้อมโชว์เมนูก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ตรงหน้าน่ากินมากเลยทีเดียวแถมดูจากสีหน้าของเจ้าตัวก็รู้เลยว่าอร่อยแน่นอนทำเอาแฟนคลับแห่เข้าไปคอมเมนต์กันเพียบบางคนถามหาพิกัดร้านอยากตามไปลิ้มรสแต่ส่วนใหญ่ชื่นชมความน่ารักของสาวมิวมากินก๋วยเตี๋ยวข้างทางต้องสวยแพงและน่ารักอะไรเบอร์นี้ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ